ประกาศรับสมัครแม่บ้านนะครับ มาทำไร่ไถนานะครับ <laughs> ใครสนใจนะครับ มาทำไร่ไถนานะครับ ตอนนี้ประกาศรับสมัครนะครับ ว่างอยู่หลายตำแหน่งนะ ก็จะมีนา มีไร่ มีสวนนะครับ ก็มาทำเกษตรอะไรก็ได้นะครับ มีพื้นที่ให้ทำเยอะอยู่นะ ใครสนใจนะครับ รับได้ทั้งคนไทย คน สปป. ลาวนะครับ คนทั่วโลกนะครับ ฝรั่งก็รับนะ รับสมัครนะครับ รับสมัครทั่วโลกนะครับ ไป โอเค เดี๋ยวไถนาก่อนนะ อันนี้เรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์นะ